สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูสโรชาอีกครั้งนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าแสงและการมองเห็นค่ะโดยในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้นะคะมาตรฐานว สองจุดสาม ตัวชี้วัดป สอง ข้อที่หนึ่งและข้อที่สองค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อหนึ่ง อธิบายการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงจากหลักฐานเชิงประจักษ์ได้ถูกต้อง สอง ปฏิบัติกิจกรรมการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงได้ และ สาม มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการทำกิจกรรมค่ะ ในครั้งที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยคืออะไรแล้วก็มีกี่ประเภท ไหนใครจำได้บ้างว่าแหล่งกำเนิดแสงมีกี่ประเภทคะ อ่าถ้ายังจำไม่ได้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีช้อยให้เลือกนะคะข้อหนึ่ง หนึ่งประเภท สอง สองประเภทและ สาม สามประเภท อ่ามีใครพอจะคุ้นๆไหมคะว่าแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเภท ถูกต้องนะคะแหล่งกำเนิดแสงนะคะจะมีทั้งหมดสองประเภทค่ะซึ่งจะแบ่งออกเป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติและแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นค่ะ อ่าใครพอจะนึกออกบ้างว่าแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติเนี่ยมีอะไรบ้าง แหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาตินะคะก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติค่ะอาจจะเป็นแสงจากดวงอาทิตย์แสงจากหิ่งห้อยหรือว่าแสงจากฟ้าแลบซึ่งก็จะมีอีกมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นแสงจากฟ้าผ่าหรือว่าแสงที่เราเห็นกันตามธรรมชาติค่ะส่วนแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนะคะอาจจะเป็นแสงจากเทียนไข แสงจากหลอดไฟฟ้าหรือว่าแสงจากไฟฉายค่ะ โดยทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามองเห็นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากวันใดเนี่ยที่ไม่มีแสงนักเรียนคิดว่านักเรียนจะรู้สึกอย่างไร แสงนะคะเป็นส่วนช่วยให้เรามองเห็นค่ะ ถ้าวันใดที่ไม่มีแสงเนี่ยคุณครูคงจะรู้สึกว่ามันมืดมนมากๆแล้วก็ไม่สามารถมองเห็นวัตถุต่างๆได้ค่ะ เอ แล้วเราจะสามารถมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาหาคำตอบกันว่าเราจะสามารถมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงได้อย่างไรจากกิจกรรมการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงค่ะ ถ้านักเรียนอยากทำกิจกรรมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมกันเลยค่ะ โดยวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนะคะก็จะมี หนึ่ง แกนกระดาษหนึ่งอัน สอง เหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญ สาม ไม้ปลายแหลมหนึ่งแท่งและ สี่ ไม้บรรทัดหนึ่งอันค่ะ วิธีทำกิจกรรมนะคะข้อที่หนึ่งนักเรียนแบ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มร่วมกันใช้ไม้ปลายแหลมเจาะรูกลมๆที่แกนกระดาษชำระด้านข้างนะคะโดยตำแหน่งที่เจาะห่างจากปลายแกนกระดาษชำระสามเซนติเมตรโดยเจาะทั้งหมดสี่รูแต่ละรูห่างกันสามเซนติเมตรดังภาพค่ะ ข้อสองนะคะวางเหรียญหนึ่งบาทบนโต๊ะจากนั้นให้วางแกนกระดาษชำระที่เจาะรูนะคะครอบเหรียญไว้ค่ะ ขั้นตอนที่สาม ใช้นิ้วมือจับและปิดรูด้านข้างของแกนกระดาษชำระจากนั้นก้มมองเหรียญผ่านช่องของแกนกระดาษชำระโดยให้ใบหน้าชิดกับแกนกระดาษชำระดังภาพนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนสังเกตแล้วก็บันทึกผลค่ะ ข้อสี่ค่ะทำการทดลองเช่นเดียวกับข้อที่สามนะคะแต่ครั้งนี้เปลี่ยนเป็นไม่ต้องใช้มือปิดรูด้านข้างของแกนกระดาษชำระค่ะจากนั้นสังเกตและบันทึกผล ก่อนที่จะเริ่มทำกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามก่อนการทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะว่านักเรียนคิดว่าถ้าไม่มีแสงส่องถึงเหรียญเนี่ยนักเรียนจะสามารถมองเห็นเหรียญได้หรือไม่คะ อันนี้เราสามารถลองตอบได้เลยนะคะ สำหรับคุณครูนะคะคุณครูคิดว่าน่าจะไม่ได้ค่ะ เอแล้วนักเรียนคิดว่าแสงเนี่ยมีผลต่อการมองเห็นเหรียญหรือไม่คะ ข้อนี้นะคะคุณครูคิดว่าแสงเนี่ยน่าจะมีผลต่อการมองเห็นเหรียญค่ะเพราะว่าจำเป็นต้องมีแสงมาตกกระทบก่อนเราถึงจะมองเห็นเหรียญนะคะแต่ว่าถ้าเราอยากรู้คำตอบที่ถูกต้องแล้วนะคะให้นักเรียนเนี่ยลองไปทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะถ้าเราเข้าใจวิธีการทำแล้วนะคะเริ่มทำกิจกรรมได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เรานะคะได้ไปทำกิจกรรมกันมาแล้วเดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าค่ะว่าผลการสังเกตของนักเรียนนะคะกับของเพื่อนๆแล้วก็ของคุณครูเนี่ยเหมือนหรือว่าต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นผลการสังเกตของคุณครูนะคะโดยจะเป็นตารางบันทึกผลเมื่อเปิดแล้วก็ปิดรูด้านข้างของแกนกระดาษชำระค่ะ โดยในช่องแรกนะคะจะเป็นฝั่งที่ปิดรูด้านข้างของแกนกระดาษชำระค่ะ ฝั่งที่ปิดรูนะคะคุณครูไม่สามารถมองเห็นเหรียญได้เลยค่ะมองลงไปเนี่ยก็คือมืดไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ส่วนอีกตารางนะคะจะเป็นฝั่งที่เปิดรูด้านข้างของแกนกระดาษชำระค่ะ ในฝั่งนี้นะคะเมื่อมองลงไปเนี่ยเราจะมองเห็นเหรียญนะคะถึงแม้จะเห็นไม่ชัดแต่ว่าเราสามารถเห็นเหรียญที่อยู่ด้านล่างได้นั่นเองค่ะ เมื่อเราทำกิจกรรมแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ คำถามนะคะวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงสามารถมองเห็นได้อย่างไร วัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะต้องมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงไปกระทบที่วัตถุแล้วสะท้อนเข้าสู่ตาจึงทำให้เราสามารถมองเห็นวัตถุได้ค่ะเช่นเดียวกับเหรียญนะคะเหรียญเนี่ยไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงค่ะเมื่อไม่มีแสงเราจึงไม่สามารถมองเห็นได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะแสงมีผลต่อการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงหรือไม่อย่างไร แสงมีผลต่อการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงค่ะเพราะแสงเนี่ยจะมีหน้าที่ในการกระทบกับวัตถุและสะท้อนเข้าสู่ตาเรานั่นเองค่ะ สำหรับผลการทดลองนี้นะคะนักเรียนสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไรคะ การทดลองนี้นะคะสามารถสรุปได้ว่าเมื่อใช้นิ้วมือจับและปิดรูด้านข้างของแกนกระดาษชำระจากนั้นก็มองเหรียญผ่านช่องแกนกระดาษชำระนะคะเราจะไม่สามารถมองเห็นเหรียญได้ แต่ถ้าเราไม่ได้ปิดรูด้านข้างของแกนกระดาษชำระจะทำให้แสงสามารถตกกระทบกับเหรียญนะคะและสะท้อนเข้าสู่ตาจึงทำให้เราสามารถมองเห็นเหรียญได้นั่นเองค่ะ จากการทำกิจกรรมนะคะนักเรียนสามารถตอบคำถามได้หรือไม่ว่าเราเนี่ยสามารถมองเห็นผีเสื้อดอกไม้และต้นไม้ได้อย่างไร ก่อนอื่นนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าผีเสื้อดอกไม้และต้นไม้เนี่ยใช่แหล่งกำเนิดแสงหรือเปล่า ถูกต้องนะคะผีเสื้อดอกไม้และต้นไม้เนี่ยทั้งสามอย่างไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงเลยดังนั้นนะคะการที่เราจะมองเห็นได้เนี่ยเราต้องใช้แสงจากแหล่งกำเนิดแสงค่ะนั่นก็คือแสงจากดวงอาทิตย์นะคะกระทบกับผีเสื้อดอกไม้และต้นไม้จากนั้นจึงสะท้อนเข้าสู่ตาเราจึงทำให้เราสามารถมองเห็นได้นั่นเองค่ะ หลังจากเราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทำกิจกรรมแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่านักเรียนเนี่ยสามารถตอบคำถามท้าทายได้หรือเปล่า อ่าโดยคำถามท้าทายนะคะก็จะมีความยากแล้วก็ต้องใช้ความคิดนิดนึงถ้าเราพร้อมแล้วนะคะไปดูคำถามกันเลย คำถามท้าทายนะคะ ถ้าเราเนี่ยต้องเดินไปหาสิ่งของในห้องเก็บของใต้บันไดที่มีความมืดสนิทนักเรียนคิดว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถมองเห็นสิ่งของในห้องได้หรือไม่เพราะเหตุใด อลองคิดดูนะคะปรึกษากับเพื่อนๆก็ได้นะคะ คำตอบนะคะข้อนี้เนี่ยเราตอบว่าไม่สามารถมองเห็นได้ค่ะเพราะว่าแสงจากห้องใต้บันไดนะคะมีความมืดแล้วก็ไม่มีแสงเนี่ยที่เข้ามาตกกระทบวัตถุแล้วสะท้อนเข้าสู่ตาเราจึงทำให้เราไม่สามารถมองเห็นสิ่งของในห้องเก็บของที่มืดสนิทได้นั่นเองค่ะ ไหนใครตอบถูกบ้าง เก่งมากนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราเนี่ยสามารถตอบคำถามได้มากกว่านี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราลองไปดูที่แบบทดสอบปรนัยเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์กันดีกว่าค่ะว่านักเรียนเนี่ยหลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องแสงเพิ่มเติมไปแล้วนะคะจะสามารถตอบคำถามได้หรือไม่ ไหนใครพร้อมเจอคำถามแล้วนะคะไปดูข้อแรกกันเลย ข้อที่หนึ่งสิ่งใดที่เราไม่สามารถมองเห็นได้หากไม่มีแสงสว่าง หนึ่ง โคมไฟ สอง ดวงอาทิตย์ สาม หิ่งห้อย สี่ ก้อนหิน อ่าข้อนี้นะคะไหนใครได้คำตอบแล้วบ้าง คำตอบนะคะข้อนี้คำตอบก็คือข้อสี่นั่นเองค่ะก้อนหินนะคะ เนื่องจากก้อนหินนะคะไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงค่ะถ้าเราอยู่ในที่ที่ไม่มีแสงสว่างเนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นก้อนหินได้ส่วนโคมไฟดวงอาทิตย์แล้วก็หิ่งห้อยนะคะทั้งสามอย่างนี้เป็นแหล่งกำเนิดแสงซึ่งเราสามารถมองเห็นได้โดยตรงค่ะ ข้อสองเราสามารถมองเห็นแก้วน้ำในห้องที่เปิดไฟได้อย่างไร ข้อนี้จะเป็นสถานการณ์นะคะข้อที่หนึ่งแสงจากแก้วน้ำส่องกระทบเข้าตาเรา ข้อสองแสงจากหลอดไฟกระทบแก้วน้ำแล้วสะท้อนเข้าตา ข้อสามแสงจากตาส่องไปที่แก้วน้ำ และข้อสี่สามารถมองเห็นได้โดยตรงค่ะ ข้อนี้นะคะคุณครูให้เวลานักเรียนเนี่ยได้ลองวิเคราะห์ดูว่าข้อหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยข้อไหนมีความเป็นไปได้บ้าง ข้อสามหรือเปล่านะแสงจากตาเราส่องไปที่แก้วน้ำนะคะ ข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสองนั่นเองค่ะแสงจากหลอดไฟกระทบแก้วน้ำแล้วสะท้อนเข้าตาค่ะเนื่องจากแก้วน้ำนะคะไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงดังนั้นเนี่ยการที่เราจะมองเห็นแก้วน้ำนะคะเราต้องอาศัยแสงจากหลอดไฟค่ะซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงในการส่องกระทบแก้วน้ำและสะท้อนเข้าสู่ตาเรานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะผ่านไปสองข้อแล้วไปสู่ข้อสุดท้ายกันดีกว่าค่ะ ข้อสามนะคะวัตถุในข้อใดมีการมองเห็นได้แตกต่างจากข้ออื่น หนึ่ง พลุ สอง ต้นไม้ สาม รองเท้า สี่ หนังสือ ในสี่ตัวเลือกนี้นะคะจะมีอันนึงเนี่ยที่ไม่เหมือนอันอื่นๆนะคะนักเรียนหาเจอหรือยังคะ เก่งมากค่ะข้อนี้นะคะคำตอบก็คือข้อหนึ่งพลุนั่นเองค่ะเนื่องจากพลุนะคะเป็นแหล่งกำเนิดแสงเราจึงสามารถมองเห็นได้โดยตรงซึ่งแตกต่างจากต้นไม้รองเท้าแล้วก็หนังสือนะคะที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงเลยต้องอาศัยแสงจากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยในการส่องกระทบและสะท้อนเข้าสู่ตาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะผ่านไปแล้วสามข้อไหนใครถูกหมดทุกข้อบ้าง อ่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะเรื่องการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะเดี๋ยวในครั้งหน้านะคะเราจะมาเรียนรู้กันเพิ่มเติมเกี่ยวกับการมองเห็นวัตถุอีกครั้งนะคะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ